มาดูกิจกรรมจากทางธนาคารกรุงเทพกันค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดนะคะ ธนาคารกรุงเทพจัดงานพิธีพุทธาภิเษกพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากร วัตถุมงคลที่ระลึกงานพระกฐินพระราชทาน ธนาคารกรุงเทพประจำปี 2567 ค่ะ
เมื่อวันที่ 27 กันยายน 2567 ที่ผ่านมาธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน จัดงานพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคล พระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรหรือหลวงพ่อทองคำวัตถุมงคลที่ระลึกงานพระกฐินพระราชทานธนาคารกรุงเทพประจำปี 2567 เพื่อมอบเป็นที่ระลึกแก่ผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญสมทบปัจจัยถวายผ้าพระกฐินพระราชทานประจำปี 2567 ต่อเนื่องเป็นปีที่ 58 และเนื่องในวาระครบรอบ 80 ปีของการก่อตั้งธนาคารกรุงเทพ โดยได้รับความเมตตาจากเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์จุดเทียนชัยนั่งปรกอธิษฐานจิตและเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลางกรรมการมหาเถรสมาคมผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารดับเทียนชัยพร้อมด้วยคณะภาวนาจารย์ชื่อดัง10 รูปจากจังหวัดนนทบุรีปทุมธานีนครปฐมสมุทรปราการสมุทรสงครามลพบุรีและกรุงเทพมหานครร่วมนั่งปรกอธิษฐานจิตในพิธีและมีนายสิงห์ตังทสวัสดิ์รองประธานกรรมการบริหารให้เกียรติเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนายอมรจันทรสมบูรณ์กรรมการบริหารนายสิริจิรพงษ์พันธ์กรรมการธนาคารคณะผู้บริหารพนักงานธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนเข้าร่วมพิธีณพระมหามณฑปเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาประดิษฐานพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรหรือหลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร การจัดสร้างวัตถุมงคลที่ระลึกพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรหรือหลวงพ่อทองคำประกอบไปด้วย พระบูชาขนาดหน้าตัก 9.9 นิ้วและ 5.9 นิ้วเนื้อทองเหลืองปิดทองคำและเหรียญพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรเนื้อทองคำและเนื้อทองแดงชุบทองเงา นอกจากนี้ยังมีวัตถุมงคลที่ระลึกที่ได้จัดทำเป็นพิเศษในปีนี้คือครอบน้ำพระพุทธมนต์พระสุนทรีวานีผ้ายันรุ่นดอกบัวบานมั่นคงยั่งยืนและเสื้อทีเชิ้ตยันบัวแก้ว โดยวัตถุมงคลทั้งหมดธนาคารได้รับความเมตตาเป็นอย่างสูงจากเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเป็นธุระออกแบบและให้คำแนะนำในการจัดสร้างเพื่อเป็นที่ระลึกในวาระครบรอบ 58 ปีของการจัดถวายผ้าพระกฐินพระราชทานและในวาระครบรอบ 80 ปีของการก่อตั้งธนาคารกรุงเทพ ซึ่งในปี 2567 นี้ธนาคารกรุงเทพกำหนดจัดงานพระกฐินพระราชทานธนาคารกรุงเทพประจำปี 2567 ต่อเนื่องเป็นปีที่ 58 ในวันอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคม 2567 ณ วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารกรุงเทพมหานครจึงขอเชิญชวนลูกค้าและประชาชนผู้มีศรัทธาร่วมทำบุญกฐินพระราชทานธนาคารกรุงเทพประจำปี 2567 ได้ที่บัญชีพระกฐินพระราชทานธนาคารกรุงเทพเลขที่ 101-7-31539-9 สาขาสำนักงานใหญ่สีลม สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายการประชาสัมพันธ์ โทร 02626 3403 และ 02626 3353
เป็นอีกหนึ่งโอกาสสำคัญนะคะในการร่วมทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาของไทยค่ะขอเชิญคุณผู้ชมนะคะร่วมทำบุญกับพระกฐินใหญ่ในครั้งนี้นะคะ